สวัสดีจ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มายามอันนี้อีกแล้ว แมงไม้ ฝุ่นซะเป็นหลายแท้เนาะ มายามตอนยามลี แต่เฮาใส่ไว้พี่น้องว่าเฮาสิไปหายามเอากุ้งไปก้อย โอ้ย มันเป็นตาหลายแท้ฮะ นี่พี่น้อง
ขี้เหงื่อหลาย
ขี้เหงื่อหรือปลาหลาย ว่าเอาปลาซิวไปก้อยก็แซ่บพี่น้อง ปลาซิวตัวน้อยๆ เนื้อมันแน่นๆ แล้วก็กุ้ง ก้อยกุ้งเมื่อวาน แซ่บพี่น้อง
มันออกนำเลย
มันไอ้นี่ มันขาด นี่พี่น้อง
ขี้เหงื่อไอ้กุ้ง
กุ้งหรือขี้เหงื่อโพดโพแท้ โอ้ย หลายอยู่ได นี่พี่น้อง กุ้งได้หลาย นี่พี่น้อง ขี้เหงื่อหลายก็จริง แต่กุ้งหลายแฮงนี่ ใส่พี่น้องเบิ่ง อุ้ย ได้หลาย ได้หลายกว่าเมื่อวานนี่ครับ ปลาค่อน้อยก็หลาย นี่พี่น้อง ที่จริงนะกุ้งน่ะหลาย แต่ว่ามันขี้เหงื่อมันหลาย เดี๋ยวเฮาสิเมือเลือกอยู่เฮือนนี่ นะพี่น้อง กุ้ง โอ้ย กุ้งหลายอยู่เด้อนี่ พอก้อยพอได้อยู่ในนี่นะ นี่พี่น้องเห็นบ่ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้ง พอก้อยพอแล้ว เออ หลายพี่น้อง หลายนี่ หลายกว่าเมื่อวาน ไปเบิ่งหลังสอง เอาอีกหลังสองก็พอก้อยแล้ว นี่พี่น้องเห็นบ่ เออ ได้หลายเสย พี่น้องจ๋า พาพี่น้องมาเลาะห้วย มายามเบ็ด ยามมอง ยามกุ้ง ยามเผียก ยาม โอ้ย
บ่ปีก็บ่เอาอันแหมาตึกเนาะ
จักว่าได้ว่าจัง มาไล่ปลาจักว่าได้ ไล่มอง มันเป็นวัง กุ้งมันจะตรงงามๆ พี่น้อง พอดีก้อย กุ้งธรรมชาติเด้อจ้า พี่น้องเอ้ย ปีหน้าได้ตูบได้ตืบก่อน ได้อยู่แคมป์คลองก่อนจะสิเอากุ้งเต้นไปเลี้ยงใส่บ่อซีเมนต์ ไปขายยามแลง ไปเฝ้าสวน เฮ็ดเป็นสวนเนาะพี่น้อง บ้านสวน มีทุกอย่าง อหย่างประมาณนี้นะ อย่างที่มันก็เป็นที่ริมแม่น้ำโขงจ้า พี่น้องจ้า อันนี้ก็คือบรรยากาศที่บ่อนที่เฮาใส่ เฮาใส่นิดหน่อยแล้ว น้ำมันไหลค่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะน้ำห้วยมันใกล้สิเบิดแล้วหั่นนะ จักหน่อยก็เบิด แล้วก็มาเยื้องกบ เยื้องเขียด เยื้องหยังพี่น้องเอ้ย เขียดน้อยม่วนคือหยัง เยื้องเขียดน้อยพี่น้องจ้า ใบไม้ก็สิหลายแหน่จักหน่อย ว่าใบไม้มันหล่นลงมาเนาะจ้า อันนี้ก็บรรยากาศห้วยฮ่องแคมนา ทุ่งนาเฮาแหละ ส่งนาเฮาเองนี่แหละพี่น้อง นาของนางเองนี่แหละจ้า พี่น้องจ้า เฮาก็ขึ้นจากเกี่ยวข้าว ข้าวก็เหลือหลายไฮ่เติบอยู่พี่น้องเอ้ย เกี่ยวเบิดมื้อก็ได้ไฮ่เดียวแล้ว เพราะว่าข้าวมันหนา เป็นข้าวนาหว่าน แต่ก็งามพี่น้องเอ้ย งามเอ้ยสวยอยู่ข้าวก็ได้ แล้วเนี่ยก็คือสิแล้ว แล้วเบิดแล้วครับพี่น้อง ก็บ่มีข้าวเหลือแล้วจ้า แล้วทุ่งนี้ก็ได้ ก็สิถ่าแต่ก่นมันเด้อจ้า ผู้ใดใจดีสิมาก่นมันซอยนางประมาณเดือนมกราพุ้นเด้อจ้า มาก่นซอยนางนี่เด้อจ้า สิก่นประมาณมกรากุมภาพุ้นละจ้าพี่น้อง กามันปีนี้ก็เป็นราคาโลละ 2,000 กีบ ประมาณ 6 บาท ปีที่แล้วได้แค่ 4 บาทนี่พี่น้อง เขามาเสนอว่าจะซื้อ แต่ยังไม่ได้ฮอดมื้อก่น ฮอดมื้อก่นอาจจะได้แพงกว่านั้นอีก อาจจะได้ 7-8 บาทเนาะ ได้โลละ 7 บาทนะแม่เนาะ 7 หรือว่า 8 บาท คือสิเลิศ พอได้เงินใช้ พอได้เงินเก็บให้บัญชีไว้ให้น้องตีน้องตา ยามเขาใหญ่มา พอจะมีเงินทำธุรกิจ นี่บรรยากาศห้วยพี่น้องกะ อันนี้ก็สิเป็นกอหน่อไม้บงนะพี่น้อง ห้วยบง เพิ่นเอิ้นห้วยบง ก็สิมีแต่กอหน่อไม้ดงสุดห้วย ขึ้นไปทางเทิงจั่งสิมีกอหน่อไม้ไร่ ถ้าแคมท่าแคมของก็สิเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าจ้ะพี่น้อง มันมีหลายสายพันธุ์หน่อไม้นะพี่น้อง มีหน่อโจด หน่อบง หน่อไร่ หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้กระสะ หน่อไม้สังไพร หน่อไม้สังคำ โอ้ย หลายแฮง โพดโพ เว้ามาก็บ่เบิดพี่น้องจ๋า โขดหิน จะไปยามหลังใหม่ต่อจ้า ไปนำกันจ้าพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สองพี่น้องจ๋า ถ้าจะฮู้พดไม้เปิดออกเบิดนี่ คนยามหรือคนเฮ็ดอีหยังหรือเปล่าพี่น้อง บ่แน่ใจ เพราะมันมีทั่วไปแหละคนเฮาน่ะ สถานเวลาเฮาไปทับเป็ดปอนอยู่หากินน่ะ คันคนอื่นย่างผ่านเห็นกะยามโดยที่บ่ได้เกรงใจก็มีเนาะพี่น้อง หมุนอุ้ยปุ้ย มีบ่ พี่น้องเอ้ย เห็นไหม บ่แม่นเขาลักยามก่อนเฮาแล้วบ่
แม่นอะไรนี่น่ะ เสือกข่อยมัดต้องเท่าไรหอบ
หลักยามแล้ว
มัดหอบเดียวอันนี้ เสือกมัดต้องละสามหอบสี่หอบ
พวกมาห้วยมาฮ่อง พวกมาเล่น พวกมาตัดหมอกตัดไม้นี่แหละ แต่ก็มีอยู่ดอกเนาะ มีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
มีแต่ขี้เหงื่อ ขี้เหงื่อหลายก็
แต่มันก็ได้อยู่ได เดี๋ยวจะขึ้นไปเลือกอยู่เฮือนครับพี่น้อง สิได้หลายส่ำใด ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำใด ตอนสองอันพี่น้อง
ย้ายขึ้นไปใส่เทิงจะว่าดี
อยู่นี่มันก็วังใหญ่เด้ล่ะ
วังใหญ่
แต่เป็นทางย่างคน ทางเที่ยวเขา หินนี่พี่น้องบอกว่าสวยแม่นสวย แต่ก็เป็นหินธรรมชาติพร้อมจ้ะพี่น้อง เป็นหินธรรมชาติเด้อจ้า เกิดจากธรรมชาติจ้ะพี่น้อง น้ำเซาะออกมา นี่จ้ะพี่น้อง หินสวยงาม หินธรรมชาติ ยามเสร็จเรียบร้อยก็ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำใด ขึ้นไปเลือกก่อนพี่น้อง ที่จริงมันก็ได้หลายอยู่ได้นี่นะ พอก้อยพี่น้อง พี่น้องเห็นไหม เห็นบ่ ทั้งปลาซิวทั้งกุ้ง หลายอยู่พี่น้อง เห็นบ่กุ้ง มันคือกุ้งนะจ๊ะพี่น้อง ใสๆเลยจ้า เราจะขึ้นไปเลือกให้พี่น้องเบิ่งว่าจะได้หลายส่ำใด หลายอยู่พี่น้อง เราก็ใส่ต้นน้อยๆ บ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเนาะ ได้ส่ำนี้ถือว่าสุดยอดเลยเนาะ ใส่หลายหลังแฮ่งสิได้หลาย ใส่จักสี่ห้าหลังนี่ปั๊บก็สิเลิศนะพี่น้อง
กล้วยก็บ่สุกจักเทื่อ โอ้ย อยาก
สบายดีพี่น้อง ก็สิมาเลือกกุ้งนะจ๊ะพี่น้องจ้า ได้หลายอยู่ ได้นั่งเลือกแต่จะเบิ่งก็สิได้หลายส่ำใดพี่น้อง เลือกใส่กันบ่สวยเนี่ย เลือกใส่กันบ่ปลาซิวนะ
เฮ็ดได้กินหมกก้อย
กุ้งจ้ะ สิเฮ็ดหยังจะกิน แกงหน่อไม้
อืม
มึงไปกดรหัสมึง
อื่นเอาหุงน้ำปลาใหญ่มาตำมะกอกสุก
บ๊อบนี่
เนาะ เอ้ย เกี่ยวข้าวกันนะ จัก 2-3 มื้อแล้วข้าวกันนะ ยามซุมื้อหลายซุมื้อหลาย มันได้ซุมื้อก็ขี้คร้านกินก็เทลงหนองพี่น้องเอ้ย ในหนองก็หลาย ปีที่แล้วก็ที่หนองมีกุ้งก็ยอด เอากุ้งขวยมาเทลงนี่แหละ
อันนี้มันได้กินสองเทื่อ ยังบ่ทันได้เซาอยาก
จักหน่อยก็เทลงห้วยลงไว้ ไปเทใส่หนองเฮาไว้เพื่อว่าเฮาได้ตูบได้สวนแคมคลอง เฮาจั่งซื้อท่อซีเมนต์มาเลี้ยง เลี้ยงไว้ขายยามแล้งพี่น้อง กรุกเต้น ก็เรียกมาซื้อก็มาซื้อสิเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลี้ยงไว้ เลี้ยงมาใส่ออกซีก็ได้ เราเฮ็ดกินพี่น้อง แกงหน่อไม้กินเที่ยงอีกแล้ว
ละ จอย อีหล่าเอ้ย ติ ลงไปเก็บมะเขือให้แม่หน่อยก็ลูก
ไคแต่มันบ่ค่อยฮ้อนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้นะ อากาศเย็นบ่ค่อยฮ้อน กลางคืนน่ะหนาว นอนจะบ่ได้เปิดพัดลมบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย นอนเถียงนาแฮ่งกะหนาวคักแล้วพี่น้อง นอนเถียงนาแฮ่งกะหนาวเวอร์เวิน หลายอยู่เด้อกุ้ง
ติ ไปแม่ลงเก็บมะเขือให้แม่นะ
เผ็ดจะเก็บได้สวนจ้า ใส่แกงหน่อไม้เนาะ
เอา 10 หมากด้วยล่ะ
เพชรอยู่ใช่
ในสวนทำไมลูก
สวนใหญ่ สวนน้อย สวนใหญ่
สวนน้อยอยู่แล้ว
สวนใหญ่มีบ่เผ็ด
ไปลูก เอา 10 หมากเด้อ ไปเฮ็ดงาน
เปิดเป็นสุก
อันนี้ก็จะมาเปลืองแบบ พี่น้องจ้า กุ้งเต้น กุ้งเต้น พี่น้อง นี่
กุ้งเต้น
เสียบกุ้งเต้นกินก่อน อ่ะ เต้นกุ้งกัน ไปก้อยกินแกงหน่อไม้
ไปแม่ลงไปเอานะ เอาหอมๆ ขึ้นมาแล้ว
นี่อันปลาซิวกะสิหมก เก็บผักหอมเลยล่ะ ก้อยกุ้งนี่
กลางแล้วค่ะ ว่ากลาง
ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งจ้ะพี่น้อง ก้อยกุ้งไปกินข้าวแกงหน่อไม้นำกันแซ่บๆ นัวๆ เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ พี่น้องมากินข้าวนำกันนะจ้า มีกุ้งเต้น
กุ้งกระเต้นโดดเด็ดโดดเด็ด
ยังเต้นดอดเด็ดยังนี่กุ้งเต้นอ้ายเต้นไปเบิดแล้ว ผมมีแนวปิดเต้นไปเบิดแล้วพี่น้องกุ้งเต้น
ไข่ก็มี
ว้าย สัวเต้นออกเบิดแล้ว มีแนวปิด แล้วแกงหน่อไม้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด็กๆมากิน
สบายดี
ครับ
ข้าวไหม
กินแล้วแล้วเล็กน้อย
หนาว
ว้ายเต้นออกไปแล้วพี่น้อง
หนาว รับแน่
อยู่กรุงเทพสามีห่วย40 บาทเพิ่น แต่นี้น้อย
40 บาทอยู่กรุงเทพนะ สองบ่วงบ่วงอันนี้นะ40 บาทอยู่ในซอยนะแต่ว่ามันหลายจนเขาใส่หอมใส่ผักหลาย
เฮ้ย แนวมัน
ต่อเขาตักสองบ่วง
เออแม่ต้มค่ะ
ต่อไปมือ เนี่ย
ไปดู ไปเลยครับ
แล้วไปลองกินข้าวกับยำโคโยตี้
อืม
อันนี้เป็น
ค่ะ
ขาไปขาไป
ค่ะพาย
ขาไป
ขับไพ่มันหอกเถียงเลยบ้า
น้ำหมดเตียงเลยขาไป
อืม
ปูนมันบ้านจ่ายเด้อคุณนอนนาไม่ได้จ่าย
อร่อยมากเพราะเอามา
กินน้ำไข่นะพ่อ
เราขายขาวเลย
มันก็นั่งดีๆเป็นยังไงเนี่ย
เก็บเนื้อไข่
กินดึกน้อยๆโอ้ย ยิงเขาก่อน
มากินข้าวไหมลูก กินกับ
มันจะ
โอ้
กุ้ง
ให้พ่อแม่
ยมันไปไปเลยสู ไปนั่งพู
มานั่งพี่มานั่ง
เอามันนั่งกินดีๆตัว
น กุ้งไปไปเลยสู
ใบปลาลงเลยบ่
กินน้ำพอไข่งาม
ไปไปเลย
ไข่เน่าอะไร
ไปป่าลุง
ไปจังห้างกินมาได้
ไข่เน่าอะไร ไข่ยังห้างเล็กหน่อยกินมาได้ มันเน่าออกไปแซ่บอยากกิน
อืมกินข้าว
ไปไปเลยสูกุ้ง
มันกินกุ้ง
หมก
แกงหน่อไม้ค่ะน่ะ
มันเผ็ด
ดมหามน้องถูกปะ
ไข่ยังห้างนะครับว่าแห่งเล็กหน่อยกิน
มันปึกมันหนา
กันใหญ่มากสิจ้างห้างบ่มีผู้หวา
เออ
เออ
มีกระยา
เอาอะไร
มีผู้
มัน
ยังลูก
บ่าว
ก็ไม่กระยามันความอยากใจ
จะ ลงหาอยู่มั้ย
หูเฮ็ดยังไงแม่
งู
ให้งกเป็นจีบแดงมาเนี่ย
เจ้าเด็ดละงกหลายหลายนะ เราไม่ต้องมากินข้าว
ให้พอใคร
กุ้งมันเป็นตัวกินปะ
เอ้ยอยากเลย
ใส่ขาไฟนะ
มากินนะ
แค่ละงกคือเป็นจีบสีชมพูแบบนี้
ตกเป็นลูกเอาไปกิน
เหนือสีเหลืองตัวเป็นลูก
นั่น
หืม
เอาเงินให้ปูได้ไหม
ปะนะวะผู้หญิงกินบ่ได้นะอีแม่ยังกิน
มาใช่
เด้ในหลุมเรามีเส้น
อะไรเนาะ อะไรก็
เท่าไรโป
ก็แพงมาเลยอันนี้
แพ็คตัวเกิดไฟฟ้าทั้งหลาย
เดี๋ยวจะพาไป
เนื้อเพ
เงินบาทก่อน
ย่างปูเอ้ย
มีเงินกินกระเป๋าไม่ได้
ไปเตือน3,000
3,147 5,900 59,000ค่าไฟอยู่บ้านอยู่เฮือน59,000เป็นเงินบาทกัน100 200พอดี
เนาะ
อ๋อเนาะ
150 160 บาท
ให้เราทอน
โอ้โอ้
ส่วนบ้านหลังเล็กนะนั่งเปิดตู้เปิดเพลงเปิดพัดลมเบิดมือเบิดคืนจ้า
10 บาท
10 บาท <laughs>
มันพวกเจอมันบ่กิน
เออให้มันอยู่จากสั้นแหละ เจ้า
ยาเขาแล้วนะปู่เขาบ่มาเห็นเนาะ
ครับผมมาเหตุกับป้านยุงสั้นละข่อยกสิจ่ายแบบนี้ไปตลอดข่อยกสิภูมิใจ สองเฮือนสองหลังพี่น้องค่ะไปเฮือนสองหลังเป็น 60เท่าไหร่ก็63,000ฮะ
เครื่องซักผ้าเขาก็ใช้ตัวนั้น เขาก็ใช้เฮือนปลา
5,000 59,000กับ 3,000
ใครกันจักรอดในเฮือนเนี่ย
62,000กีบ63,000กีบพี่น้องเป็นเงินบาทกับ200บาทค่าไฟบ้านสองหลัง แพงป่ะพี่น้อง
ได้น้ำเขาอยู่
มีวัตถุอย่างทั้งไดน้ำทั้งเครื่องซักผ้าทั้งตู้เย็นทั้ง <laughs> เห็ดกับข้าวกับเอาเตาแม่เหล็กเห็ด
อืม
แต่กา พอแพงพี่น้องพอดีแล้วพอดีใส่พอดีจ่ายสำหรับห้าวดอกสำหรับคนบ่มีเงินกะ
อะไร
แพง
แต่แม่ได้ เรียกไทยมาแม่ นี่
พี่น้องก็
กินไหม
สีชมพูเป็น
ฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า
กินไหม
ขอบคุณสุขุสุคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า
ทำไมโซนยังกิน
บายดีพี่น้อง
ไปป่าลุง